สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคม 2021 นะคะสำหรับธาตุลมค่ะธาตุลมได้แก่ราศีมิถุนตุลกุมนะ เดี๋ยววันที่นะคะแอดมินดูแล channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram นะคะ วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะ แต่คุณสามารถเลือกรับชมควบคู่ได้ทั้งแบบดั้งเดิมที่คุณเคยรับชมแล้วก็ตามแบบของ channel นี้นะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่งค่ะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมเรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ เพราะอ่านจะย้ำเสมอเลยนะ อาจจะสับกันได้ time frame คลาดเคลื่อนนะ Facebook ข้อความความรักถ้าไม่ติดภารกิจผู้อ่านจะเข้าไปอย่างสม่ำเสมอค่ะ Instagram ท่านใดสนใจจะเสริมพลังงานด้วยหินมงคล วัตถุมงคล เครื่องประดับมงคล กดติดตามได้ตามอัธยาศัยนะผู้อ่านไม่ได้จัดทำเป็นการค้า บางชิ้นก็จะมีจำนวนจำกัดแล้วก็มาเป็นรอบๆนะคะ ขอบคุณจากใจสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู Energy หลักกันก่อนว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ สำหรับธาตุลมค่ะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา หัวข้อนี้ย้ำอีกครั้งว่าสำหรับคู่รักที่เป็นประเด็นปัญหาโดยรวมนะ คนโสด คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นไปดูที่ 12 ราศีแล้วก็คลิปแรนดอมอื่นๆอีกมากมาย เอาล่ะค่ะ ขอทราบ Energy หลัก Energy หลักระหว่างคุณกับเขาสำหรับธาตุลมค่ะ ขอทราบ Energy หลัก โอเค โอ้ The Lover ขึ้นเลย บางท่านอาจจะดีลกับชาวราศีกันและ The Sun นะ Strength ตัวคุณผู้อ่านมีความรู้สึกว่าธาตุลมในเวลานี้ตัวคุณมีเกณฑ์เหมือนได้เริ่มต้นใหม่แล้ว หรือว่าอาจจะมีรักครั้งใหม่เข้ามาก็ได้เป็น New Love อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวเขาในเวลานี้เป็น The Sun ก็ เหมือนกับว่าตัวเขาเองก็อาจจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมี new relationship เข้ามาด้วย เหมือนต่างฝ่ายน่าที่จะต่างกลับไปใช้ชีวิตนะ ความคิดถึง ระหว่างคุณกับเขาผู้อ่านมองดูว่ามันอยู่ในภาวะที่ค่อนข้างจะนิ่งๆไปแล้ว ประเด็นอาจจะจบแล้วก็ได้ค่ะนะStrength ออกมาบอกว่าคุณอาจจะยังมีความรู้สึกดีต่อกัน แต่คุณทั้งคู่ก็เหมือนกับ เริ่มเข้าอกเข้าใจในความสัมพันธ์มากขึ้น แล้วก็ต่างฝ่ายต่างที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองมากกว่านะ Energy คุณมันไม่ได้เป็น Energy ของการรอคอยแต่มันเป็น Lover มันคือ Soulmate Connection เหมือนคุณได้เจอคนที่ใช่แล้วนะคะ อาจจะเจอหลังจากที่ห่างกับเขามาได้สักระยะหนึ่งนะ มองดูเหมือนคุณทั้งคู่ห่างกันมานานพอสมควรจาก Energy ของ Hermit นะคะ ทีนี้ตัวเขาเป็น The Sun เขาพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง พยายามที่จะเป็นคนใหม่ พยายามที่จะกลายเป็นคนใหม่ที่ดีด้วยนะคะ เขาก็มีความคาดหวังว่าเขาน่าจะดีในสายตาคุณ แต่ The Lover มันก็ออกมาบอกว่าคุณก็ยังมีความลังเลใจในความสัมพันธ์นี้อยู่พอสมควร หมายถึงคุณไม่ได้คาดหวังว่าทุกอย่างมันจะต้องกลับมาดี มันยังมีความรักความผูกพันกันแบบเหมือนเพื่อนมากกว่าเท่าที่ผ่านมองดูนะ เพราะว่าผู้อ่านมองดูแล้วเนี่ยเหมือนคุณทั้งคู่ มองเห็นสิ่งต่างๆในความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยในแง่ความเป็นจริงมากขึ้น และด้วยระยะเวลาด้วยแหละทำให้ต่างฝ่ายต่างได้รู้ใจตัวเองมากขึ้นนะ อาจจะคงไว้ซึ่งความรู้สึกดีๆ แต่มันก็ ทั้งคุณและเขาเนี่ยอาจจะมีความผูกพันกันมาก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะ คนที่คุณคุยอยู่หรือว่าคนที่เป็นประเด็นเนี่ยอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะ เรามาดู energy ตัวเขาตัวคุณแล้วก็ภาพรวมทั้งหมดนะ บทสรุปพร้อมคำแนะนำนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดู energy ตัวเขากันหน่อย ขอดู energy ตัวเขาตัวคุณแล้วก็ภาพรวมทั้งหมดนะ ขอดู energy ตัวเขาค่ะ โอเค ขอดู energy ตัวคุณค่ะ Six of Wands มันเหมือนมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย เดี๋ยวผ่านดึงการ์ดมาให้เนาะ จะได้เห็นแบบชัดๆขึ้นนะคะ ขออีกหนึ่งใบสำหรับตัวคุณค่ะ โอเค ไหนดูซิ energy ธาตุลมผู้อ่านมองดูว่าคุณอาจจะยังคุยกับเขาอยู่ อาจจะมีข้อผูกพันในเรื่องของครอบครัว เรื่องบุตร เรื่องลูก เรื่องค่าใช้จ่ายนะ Energy ฝั่งเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณกับเขาอาจจะเพิ่งผ่านการหย่าร้างก็ได้ แยกกันอยู่มาได้สักพักหรือนานแล้วก็ได้ อาจจะเคยมีครอบครัวด้วยกันมาก่อน ในเวลานี้เขาคิดถึงคุณนะคะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะเหมือนกับวางฟอร์มอะว่าไม่คิดถึงไม่รู้สึกอะไรหรอก ฉัน enjoy กับครอบครัวดี แต่ในใจลึกๆเขานึกถึงวันคืนที่อยู่กับคุณตลอดเวลาเลย คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินหรือธาตุลมด้วยกันด้วยก็ได้นะคะ Energy ในความสัมพันธ์ค่อนข้างวูบวาบนะ หมายถึงคุณมีความรู้สึกว่าคุณเดาใจเขาไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เลยนะ อารมณ์เขาค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงนะ ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ นั่นคือสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันไม่น่าไปต่อได้ในความสัมพันธ์นะ ดูการ์ดโดยรวมแล้วเนี่ย ผู้อ่านมองดูว่าเขานึกอยากส่งข้อความก็ส่งอะเอาจริงๆแล้วก็ยังไม่ได้ขาดการติดต่อนะ เขาก็จะส่งข้อความทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่แหละ แต่สำหรับคุณนะคะผู้อ่านมองดูว่าความรู้สึกเนี่ยมันหมดไปแล้วด้วยสำหรับบางท่านนะคะ เขายังมีความพยายามและเขายังมีความคาดหวังว่าด้วยความที่คุณทั้งคู่นะอาจจะมีครอบครัวหรือว่าสร้างครอบครัวด้วยกันนะ มีเกณฑ์ว่าอาจจะมีบุตรหรือว่าเคยใช้ชีวิตร่วมกัน เขายังมีความคาดหวังว่าความผูกพันตรงนี้จะสามารถดึงคุณกลับไปได้นะ แต่เขาการพูดคุยของเขาอ่ะเขาก็ยังเหมือนยังคงมีความรู้สึก ว่าคุณจะต้องเป็นฝ่ายตามเขาอยู่ตลอดเวลาเนาะในความสัมพันธ์เขาก็อาจจะยังไม่ได้มีความรู้สึกยอมรับผิดหรืออะไรประมาณนี้เขายังไม่ได้เห็นข้อบกพร่องของตัวเขาเองมากมายนะแต่แน่นอนค่ะผู้อ่านมองดูว่าเขาส่งข้อความมาเป็นพักๆเพื่อส่งสัญญาณให้คุณรู้แหละว่าเขาอยากให้คุณกลับไปอะไรประมาณนี้ เหตุการณ์อาจจะสับกันได้นะ ทีนี้เขาจะ take action ยังไงในความสัมพันธ์ผู้อ่านมองดูว่าเขาเองก็ปวดหัวนะเขาก็รู้ว่าคุณก็ไม่ได้ง่ายๆเหมือนเมื่อก่อนนะ Seven of Cups กับ Four of Swords เนี่ยเขาก็หาทางอยู่ หาทางว่าเอ๊ะจะพูดยังไง จะทำยังไงนะ จะ offer คุณยังไงให้คุณได้หวนคืนกลับไปอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้นะ เพราะจริงๆอ่ะใจเขาก็อยากได้คุณกลับคืนอยู่เต็มหัวใจแหละ เพียงแต่ก็อาจจะปากแข็งนะคะ แม้ว่าเขาจะพยายามมีใครโชว์คุณในเวลานี้แต่ด้วยความ Hermit ตรงนี้มันก็อาจจะยังไม่ได้ถูกใจเขาสักเท่าไหร่ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมันยังคงมั่นคง หมายถึงพอเวลาที่เขานึกถึงคุณเขารู้สึกว่าคุณเป็นความรักที่มันมั่นคงที่ดีสำหรับเขาเลยทีเดียว ทีนี้มองดูเหมือนคุณบางท่านอาจจะมีบุตรร่วมกันนะคะ กับคนคนนี้ก็อาจจะยังต้องมีภาระผูกพันพูดคุยกันเรื่องบุตรเรื่องค่าใช้จ่ายค่าเลี้ยงดูอะไรประมาณนี้อยู่ ตัวคุณผู้อ่านมองดูว่าประสบความสำเร็จแล้วอ่ะคุณหลุดมาแล้วแล้วคุณ move on เต็มที่แล้ว ในความรู้สึกที่คุณมีให้เขาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นคนที่โอเค ที่ก็มีหน้าที่รับผิดชอบกันไป แต่ความรู้สึกเสน่หาแบบคนรักในใจนะมันไม่มีคุณรู้สึกว่ามันจบ เวลาที่คุณตัดสินใจจบ move on ก็คือ move จริงๆนะ Chariot ออกมาบอกว่าคุณก้าวไปข้างหน้าเพื่อตัวคุณเองนะ และในเวลานี้มองดูว่าตัวคุณเหมือนมีเกณฑ์การได้พบเจอความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ซึ่งคนคนนี้อาจจะอยู่ไกลกันนะ อาจจะเป็นรักต่างแดน หรือรักต่างวัยหรืออะไรก็ตามแหละ แต่คนคนนี้ผู้อ่านมองดูว่าคุณอาจจะมีการนัดแนะออกเดทหรือว่ามีการนัดแนะการได้เดินทางมาเจอกันแล้วด้วยก็เป็นไปได้เหตุการณ์อาจสลับกันได้นะ ตัวคุณพอเวลาที่คิดถึงว่าเขาจะต้องกลับมาหรือเวลาที่เขาส่งข้อความมาด้วยความที่คุณรู้ว่าเขาเป็นยังไงไงคุณก็อาจจะรู้สึกอึดอัดที่คุณไม่สามารถที่จะใช้คำพูดปฏิเสธแบบรุนแรงได้เนาะคุณก็จะระมัดระวังคำพูดนะด้วยความที่คุณเป็นคนที่ประนีประนอมนะดังนั้นคุณก็จะพยายามใช้คำพูดในทุกวิถีทางให้เขารู้ว่าคุณคงจะไม่กลับไปนะเพราะในเวลานี้คุณเดินหน้าแล้วล่ะถ้าคุณผู้ชายคุณก็คงจะได้เจอใครบางคนที่ถูกใจอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำด้วยนะมีเกณฑ์การเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะแล้วก็ power of couple ค่ะคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอว่าที่นะคะคนที่คุณจะอยู่ด้วยไปจนตลอดชีวิตด้วยแล้วล่ะแต่ The World เนี่ยคุณทั้งคู่อาจจะอยู่ไกลกันดังนั้นรักครั้งใหม่ก็คงจะยังต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะแต่คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณแฮปปี้ดีคุณมีความสุขดีแล้วก็คุณอาจจะได้เจอใครบางคนที่เขามีความโรแมนติกอบอุ่นแล้วก็ใส่ใจตัวคุณมากกว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะต้องบอกว่าแบบนั้นซึ่งมันเป็นสิ่งที่คุณต้องการคุณต้องการความรักความซื่อสัตย์ความชัดเจนในความสัมพันธ์คุณไม่ต้องการอีโก้หรืออะไรเยอะแยะมากมายนะอารมณ์ของคนที่คุณเคยดีลเนี่ยเขาก็ค่อนข้างเหวี่ยงนะขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันด้วยความที่เป็นKnight of Swords นะออกมาบอกอย่างนี้เลยว่าอารมณ์เขาค่อนข้างวูบวาบวูบวาบพอสมควรคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยแล้วนะด้วยความเป็น Five of Swords นะคะคุณก็คงจะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่มากกว่าเขาเองก็คงจะพยายามเริ่มต้นใหม่ด้วยแต่ว่าคงจะยังไม่ได้เจอคนที่ถูกใจเขาง่ายๆเนาะเอาละค่ะเดี๋ยวเราลองมาดูคำแนะนำกันหน่อยนะ ขอคำแนะนำสำหรับ future นะ ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหน่อยนึง โอเค คำแนะนำออกมาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างคุณตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วล่ะนะแล้วก็บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะไม่ต้อง ไป เผชิญหน้ามากมายนักกับสิ่งต่างๆที่มันผ่านไปแล้ว แม้ว่าฝ่ายใดฝ่ายนั้นนะคะ จะพยายามหรือว่าจะทำอะไรบางอย่างเพื่อที่ให้คุณกลับไป แต่ถ้าคุณรู้ใจตัวเองนะ ว่าในท้ายที่สุดคุณตัดสินใจถูกต้องที่จะยึดถือความที่คุณรักตัวเองเป็นหลักนั่นกับสิ่งที่คุณควรจะทำ Energy นี้ออกมายืนยันนะคะว่าสิ่งที่คุณคิด หรืออะไรที่คุณเลือกนะคุณทำถูกต้องแล้ว แล้วก็หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าหรือการวิวาทเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะ Energy นะคะ The Tower ออกมาบอกว่ามันมีการ rebuild นะคะ ตัวคุณเองนะคะฟื้นฟูสภาพจิตใจและชีวิตของตัวคุณเองได้ดีนะ แล้วคุณก็มีเกณฑ์การได้กลับมารื้อฟื้นเริ่มต้นใหม่ ปลูกร่างสร้างรักใหม่นะคะ กับคนที่ใช่กับ soulmate ของคุณ เพราะ Energy The Lover ปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วค่ะว่าเนี่ยคือคู่นะคะ เนื้อคู่นะคะ แล้วก็อาจจะพัฒนากลายเป็นคู่แท้ด้วยในอนาคตนะ ขอข้อความจาก Angel สำหรับคุณสักนิดนึง Reach out ค่ะ with compassion นะ ถึงเวลาที่คุณควรจะต้องพักผ่อนแล้วล่ะนะ ในช่วงเวลานี้ผู้อ่านมองดูว่าคุณก็สบายอกสบายใจมาได้สักระยะ คือหลุดจากความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างที่จะคาดเดาได้ยากนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือวิ่งไล่ตามความฝันของคุณเท่านั้น โฟกัสถึงสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นนะคะ เพราะนี่แหละคือหนทางที่คุณตัดสินใจเลือก แล้วมันก็ถูกต้องนะคะ Energy ออกมาบอกว่าให้ทำในทุกวันนี้เหมือนเป็นวันที่ดีที่สุดสำหรับคุณ และคุณจะยิ่งได้รับสิ่งดีๆ เพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีก ผู้อ่านมั่นใจนะ ด้วยความเป็นชาวธาตุลมชาวราศีตุลนะคะ คุณก็ ผู้อ่านมองดูว่าคุณอยู่ในหนทางของการ optimistic นะคะ หมายถึงว่าก็ยังคงจะคิดถึงแง่ดีๆให้กับตัวคุณเอง ซึ่งผู้อ่านมองดูว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เอาละค่ะ สุดท้ายนี้ขอคำแนะนำจาก Universe ว้าว Energy Joy ค่ะ การเริ่มต้นใหม่ ความรักใหม่ ความหวังใหม่ ความสุข ความสำเร็จในชีวิต กำลังเข้ามาสู่ชีวิตคุณ หรือว่าเข้ามาแล้วด้วยซ้ำ นี่คือสิ่งที่คู่ควรที่สุด สิ่งทั้งหลายทั้งมวลเรื่องราวในอดีตมันจบลงไปแล้วค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ มันคือการ transform การเริ่มต้นชีวิตใหม่ รักครั้งใหม่ที่ดี ที่เป็นรักที่คู่ควรสำหรับคุณด้วย ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ